สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเล่นของดัน Brookhaven นะ แต่คน ไทยบ่อยๆก็จะเรียกว่าบ้านบ้านนะ ไม่ใช่เป็นเรียกว่าบ้านบ้าน สวัสดีจ้ะ ฮัลโหล ผมจะชอบบอก เรียก นี่คือโทรศัพท์ย่าแล้วนะเอามายืมเล่นแป๊บหนึ่ง หาคนไม่เจอเลยด่านนี้ คือแบบ เข้ามาก็หาไม่เจอ ด่านนี้หลายๆคนต้องรู้จัก เรารู้ว่า ทุกคนจะรู้จัก มีแต่งตัวนี่นะก็ถึงมาแล้ว ต้องหา เดี๋ยวสร้างบ้านนะ นี่นะ บ้านก็จะ โอ๊ย เข้าไป ต้องกดปุ่มตรงนี้ สวัสดี ไม่ต้องมาเปิดให้ด้วยล่ะ ทำไมไฟเนี่ย ก็ดังกินนะก็คุยไป เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านของเรา คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนั้นจะเป็นแฟนของเขานะ เดานะเดี๋ยว บ๊ายบาย ก็จะไม่ยุ่งกับเขานะ ไป บ้านตรงอื่น ที่เขาวิ่งไปมานี่เพราะว่าหมา พูดไงดีอะโคตรจะดูเลยตอนนั้น วันนี้โดน ไล่นะทุกคน งงอ่ะ ก็ ก็จะ แบบ ทำไมอะ งง นี่นะความดึกไป นี่ แค่มาดูด นั่นนั่นแน่ก็ ไม่เข้าได้ อย่าหาทำอย่าหาทำนั่นแหละ เข้ามาแล้วนะ เย่ เดี๋ยวเราตายก่อนเราจะไปตรงจุดเกิดนะ คือแบบโอ้ จริงๆร้อนมากเล่นอยู่บนบ้านเล่นบนบ้านก็ไม่ได้เลยด้วยดิ มอถ้าเราเล่นบนบ้านน้องก็จะมาแย่ง คือแบบว่างงนะจ๊ะ ทำไม โอ้ my god เฮ้ยคนได้ยินเสียงไหมเสียงแบบ ตกลงไปแบบ เนี่ย เสียงว่า นี่แหละมันเป็นกระตุ้น อยู่บ้านนะทุกคน ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊ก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 ดู แป๊บนึง เจ๊เจ้าใส่เป ใส่เปจ้าใส่เปใส่เป เป็นไง เยี่ยม นี่นะ ถ้าไม่พอเจมีให้อีกจ้ะ รอเขาแต่งตัวนะจะแต่งตัวนะ ซีซี please have a lovely ซีซีดูบาด ไปได้ แป๊บนึงนะ คือเขามีหัวแมวได้ไง อ๋อรู้แต่นะทุกคนเราหามาจากตรงนี้เอง หามานะ นี่ไง เราพาไปบ้านนะ Walking walking have a little building bed นะ เพื่อจะได้ให้เขาอยู่บ้านนะ ไปเลยจ้าอยู่เลยจ้านี่จ้ะ อะไรก็เธอเลย ตามเธอทำสบายนะจ๊ะ ก็ สำรวจอย่างเยอะเลย ไอ้บูมบูมบูมหรือว่าในนั้นเนี่ย ไปในนี้ไหมนะ Hello we say happy better what a tree คือเราเล่นเราต้องระวังนะทุกคนบางทีอะคือเราเล่นใช่ไหมเราก็ ถูกแบบ พูดไม่ถูก แบบ ก็ถูกคนแกล้งนะบางทีอะ แบบเพราะว่าเราแบบเป็นคนกินอะว่าเราแบบ ตัวไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยตัวแบบขี้เหร่มากแล้วก็ ไม่แคร์นะ แบบ เราเรื่องไม่สนใจนะ แต่งตัวแบบนึงนะทุกคน นางเป็นน้องแมวกับแพนเตอร์ น่ารัก เขาเจอเนี่ย เจอแบบ น้องแมวอะไร แต่วันนี้ จะมาให้ดูนะถ้าแต่งเสื้อผ้าไหนกับหมวกไหนมันจะเข้ากันแบบ ไม่อะคน เอาหมวกนี้ก่อนเอานี้ก่อน ถ้าไม่ลงก็จะเป็นแบบ กดไปที่ตัวก่อน เดี๋ยวนะทุกคน มีค้าง ปัด โอ้โห เนี่ยทุกคน มีค้างทุกคน สรุปเป็นเกมที่เสียใจนะ บายบาย